ห้ามถามว่าเมื่อไหร่จะมา ต้องการอะแล้วยังมาบอกอีกว่าอย่ามาถามว่าทำไมยังไม่มา ก็คนอยากได้อะคาดหวังอะกำลังจะบอกครูอย่างนี้ใช่ไหมล่ะครูรู้ เพราะอะไรครูก็เป็นและคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน เราถึงต้องรู้ทางแก้ต้องนึกภาพจินตนาการแค่ไหนจะเป็นจริง อย่าลืมนะคะจักรวาลนี้โลกใบนี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่ดึงดูดคือความรู้สึกของเรา ห้ามรู้สึกว่าทำไมยังไม่มา ห้ามถาม เพราะอะไร ช่วยทำอันนี้ให้หน่อย พอเราบอกว่าโอเครู้แล้วเดี๋ยวก่อนคือเราอะจะช่วยเราจะทำให้แน่ๆแต่ปรากฏเราอาจจะติดธุระอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงสักพักมาถามใหม่ค่ะทำไมยังไม่ได้สักทีทำไมยังไม่ทำสักทีทำไมยังไม่ช่วยสักทีทำไมยังไม่มาสักทีครูถามหน่อยถ้าคุณเป็นคนให้คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะให้แน่ๆแต่มีคนมาถามแบบเนี้ยคุณอยากให้ต่อไหมก็จะเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมว่าก็บอกแล้วไงว่าได้แน่ๆแต่ถามอย่างเงี้ยไม่ไว้ใจดิไม่เชื่อกันดิจักรวาลก็เหมือนกันค่ะในฝั่งเราเราแค่รู้เรา